สวัสดีคุณผู้ฟังครับ สวัสดีสมาชิกเรียวทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ห่างหายไปหลายวันเนื่องจากว่าติดภารกิจนะครับ ไปนู่นไปนี่นะครับ กับของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้มีโอกาสเข้าสวนครับ ณ สวนลุงหนุ่มคนเหนือนะครับ วันนี้มีโอกาสเข้ามาในสวนโตของผลหมากรากไม้ที่สวนนะครับ เดินดูมะพร้าวนะครับ มาตกแต่งกิ่งก้านมะพร้าวนะครับ ดูในส่วนของสวนวันนี้มีโอกาสเข้าสวนครับ อากาศก็ร้อนนิดนึงแต่มีลมโชยเย็นสบาย แดดก็คงยังร้อนนะฮะไม่ทราบว่าจะเป็นฤดูกาลไหนแน่นะครับ เป็นฤดูหนาว หรือจะเข้าฤดูร้อนแล้วนะครับ นี่กำลังออกจันทร์ออกส่วนของมะพร้าวนะลุงหนุ่มคนเหนือนะครับ วันนี้มีโอกาสเข้าสวนครับ มาเยี่ยมเยือนสวนกัน มีกลมมีกล้วยด้วยนะครับ นี่มะพร้าวเนี่ยให้ปุ๋ยให้น้ำเรียบร้อยนะครับ นี่ขนุนครับ นี่ขนุนปลูกได้หลายปีแล้วนะครับ นี่คือสวนลุงหนุ่มคนเหนือมาดูความเจริญเติบโตครับ มาพร้อมกับอากาศที่ลมโชยเย็นสบาย แต่ถึงแม้ว่าจะมีแดดสักนิดนึงนะครับ แต่ก็พอไหวยังไหวอยู่นะครับ นี่คือต้นสักครับ ปลูกมาก็หลายปีแล้วได้ประมาณนี้ครับ นี่ต้นสักนะครับ ที่สวนลุงหนุ่มคนเหนือนะครับ นี่คือแคครับ นี่นะครับ นี่คือแคนานะฮะถ้าดอกสีขาวสามารถรับประทานได้นะครับ นี่ครับ นี่สวนลุงหนุ่มคนเหนือมีไม้พรมไม้ไผ่ด้วยนะกอไผ่นี่นะครับ นี่คือสวนลุงหนุ่มครับ ขอบคุณมากครับ เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ